บ่ท่านเอาขึ้น
ที่ลูกหลานล่วงเกินมาว่าตอนหน้าตอนรับหลัง
บ่ท่านเอาขึ้นรถ
ก็ให้อโหสิ
ลูกเต้าเขามีเวลาแต่งตัวกะแต่งไปลูกแต่ต้องเอามาฟังประชุมด้วยนะ ที่เร่งเวลา
ฟังเราตัวไหนดังเราตัวไหน
นะครับเพราะว่าเวลาเขาก็มีบีบมีจำกัดบ้าง
ที่ล่วงเกินแม่บ่ว่าตอนหน้าหรือรับหลังก็ให้แม่อโหสิกรรมให้ลูกให้แม่อายุมั่นขวัญยืน ครับ มัน
หลายผู้หลายคนมาอยู่นี่เป็นปีบ่เคยเห็นพระประจำรถบ่เคยเห็นพระประจำวง นี่เราเวลาฟ้าฝนนี่มาเลือดเลือดเข้าครึมมา ได้วอนเพิ่น
แม่น่ารักนะคะ
หลายคนบ่รู้จัก
แฟนคลับ ขออนุญาตนะคะ
พระพิรุณทรงนาคที่หลายคนบ่ทันเห็นเป็นปีเคยเห็นบ่ นั่นบ่พิรุณทรงนาคอยู่หั่นบ่แม่นพระศรีสุโธเด้นั่น
กรรมอะไรบ่ว่า
ข่าว
เป็นพระพิรุณเจ้าของปูน
อ้ายบ่ว่าตอนหน้าหรือรับหลัง ให้อ้ายอโหสิกรรมให้น้องให้นุ่ง
เห็นบ่สาวน้อยไปใส่กับแก้วคาดปลอดภัยตลอด
ยืน
ทั้งปางพกกระชับมีทั้งปางลีลา ส่วนองค์แรกนี่มา
กรรมอันใดบ่ว่าจิล่วงเกินบ่ว่าตอนหน้าหรือรับหลัง
ล่าสุดเลยนะครับที่เป็นพระไพลีพินาศซึ่งหลายคน
ที่กัน
สังเกตบอกก็ยังอาจารย์นวา พระส่วนมากจะ เมื่อทั้งหัวคนเก่าอุ้มลง จะอุ้มลงหัวเขาแต่ว่า
อยู่ดีมีแฮง
ปางโมลีพินาศนี่มาใหม่นี่จะเป็นแปร นะครับจะเป็นแปร
ครับ
ประทานพรให้กับลูกเต้า เพราะนั้นขอเอา
เกิน บ่ว่าตอนหน้าหรือรับหลังก็ให้พ่ออโหสิกรรมให้ พ่อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ อันใดที่ล่วงเกินบ่ว่าตอนหน้าหรือรับหลัง
เดินมาเลยลูกเดินมาเลย
พอใส่จะไม่อธิบายนะคะ
ส่วนใครที่มีหน้าที่แต่งหน้าก็แต่งไปได้ลูกแต่ว่าเมื่อพวกเธอว่างเธอต้องเรียกกันมาส่งเขา
ว่าแล้วห้ามขั้นเข่าเขาเป็นเด็กหน่อยเขาซิ่งอยู่ เป็นเด็กหน่อยอยู่
แป้งมีให้ใคร จะปะแป้งก็มีแป้งให้ปะนะจ๊ะ นี่แป้งว่างอยู่ทั้งนี้ ฮะ
พัดก็ขอให้ ลำรวยลำรวยเด้อ มาเทียนมาโอ้อยู่ดี
ตอนนี้เหลือเวลาอีก20 นาทีจะ3 ทุ่ม
เจเวอร์แจกของแล้วนะคะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเร่งรัดเวลา
พี่ นะคะ
เอาให้อาลาอยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มัน
ป๊าดเวอร์คือได้
เอา
มีแต่คนหักแค่เวอร์เอ้ย
ปู่กับแม่อนุญาตให้เดินได้เนาะให้ลูกย่างได้เนาะบัดนี้เนาะ มันจะเสียเวลา เอาบัดนี้ลูกก็ต้องนั่งนะลูกเด้อเอาสามารถลุกได้คราวนี้ลุกส่งพ่อส่งแม่หรอย่างไปได้เป็นแถวไปได้จะได้ไปในความเร็วบัดนี้
การใช้ถึงแล้วมาดิ เอา
ไม่ต้องนั่งก็ได้ลูกไม่ต้องนั่งก็ได้ปู่กับย่าอนุญาตแล้ว
อีเวอร์คือแก้วน้อยแค่เวอร์พยาการใช้คือแก้วน้อยแท้
จะได้ใช้ความเร็วให้เป็นตัวลูกเอาลุกเลยลูกไอตัวเล็กลุกเลย
เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แม่หน่อยพาทีมงานลุกเลยแม่หน่อยลุกยางเลยไปลุกยางหยอดไปเลยบัดนี้นี่เดี๋ยวมันซาทีมงานเรา ปู่กับย่าอนุญาตแล้วก็ไป ไปไปลูกไปเฮ้า ส่วนผู้ใดที่มีแต่งหน้าก็แต่งไปนะลูกเด้อ มีเวลาว่างให้มาส่ง เพราะว่าปีหนึ่งสิลงแค่เดียวเดียวเท่านั้น
เบื่อมาแล้วเบื่อมาแล้วเอา อ้าว
คนที่มีรถนะครับคนที่มีรถเจ้าของรถที่โชเฟอร์สามารถตักเอาน้ำมนต์ไปหมดรถได้เด้อ
ขอให้ร้านสุขภาพแข็งแรง
มือดีได้มือดี ใส่แก้วไปหมดไปหมดรถหน้ารถเจ้าของได้
ประทับใจมาก
เจริญรุ่งเรืองดีอยู่แล้วก็ให้ดีขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเด้อแม่หน่อยเด้
ประทับใจมากเลย
ออยู่น้ำลูกน้ำเต้ากับผมพ่อผมใจ
ปะแป้งเลยลูกถ้าบ่โหกับปะแป้งเลยลูกล่ะ
ไปน้ำกันนี่ละเจริญเจริญ
เป็นเด็กเอาอยู่ดีมีแรง
หลายๆได้ลูกหลายๆเลย หลายๆได้ล่ะหลายๆเลย
เล่นแล้วมาได้เล่นแล้วแต่เวลาเล่นแล้ว
<laughs>
อันยะ
เอาไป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  เดี๋ยวอยู่มาท่านเอาพระเด้อ
เอาถ้าได้ไหวพรกูอยู่แม่ เอามา
เรียนไป
มาสวยพรให้เจริญเจริญเป็นเอียงใครเจริญเจริญเราก็เจริญขึ้นไปเรื่อยๆ
เรียนกันในเวลามันจำกัดครับ แล้วจะเพิ่งไปไหนนะครับยังมีประชุมต่อเป็นเรื่องสำคัญประมาณสัก5 นาที10 นาที ส่วนเด็กๆดูเวลาด้วยนะลูกดูเวลาด้วย
เบิกก็เห็นลูกกูไปทั่ว
บางน้อยๆนี่ใครได้เป็นพระเอกไว้โอ้ยบอเปียกมันก็ได้ดอกเปียกแล้ว ให้เจริญเจริญเด้อโอ้ยมึนทั้งทั้งลูกเลย ทั้งเขาแล้วก็ได้นั่งโต๊ะที่แหละครับพี่น้องครับ
เอาทุกคนสดใส
สดใสอยู่เลย
มาแล้วนี่นะคะบรรยากาศชื่นมื่นนะคะ
อันนี้กับปังปังได้นี่ปังครับปังคือกันคือกันเจริญอยู่แล้วไปเจริญ
ร่มเย็นนะคะ
แม่เย็น
ขึ้นไปเรื่อยๆเด้อ
สดชื่นเลย
ให้ดีๆงาม
ต่อแถวไปนะคะ ไปหาพายคนอื่นกันมาเลยค่ะทีมงานนะคะ <laughs> ทานได้ค่ะเด้อ
ถ้าไม่พอก็จะโทษครูปอนี่แหละน้ำมันเนี่ย
อะไรน้ำตั้ง4ถังไม่พอไม่ได้แล้วซุปตาเนี่ย
ก็จะหักคะแนน
<laughs> เธอหยุด <laughs> เธอบอกมีแป้งเธอจะมาทาแป้งเอี่ย เนี่ยกวนเอี่ยปานนั้นเธอบอกมีแป้ง เอียงเกาะ <laughs> จมหยัง
อยากเล่นก็บ่ได้เล่นแหม
อยากเล่นน้ำ มือใดไก่จังเล่นลูกแต่ว่าถ้ามือใดไก่สงกรานต์มาแล้วก็
แล้วก็จะผมใส่จังหวัดนครปฐมจังหวัดเชียง ยกมาที่
อย่าหัวที่ล่ะ
ฉันหัวนาง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
หันหน้าไปทาง
เอาสวยๆเออ
เออ
เออ สวยๆแบบนี้
งามละล่ะหญิงเธองามละล่ะเออ
เออเออ
เออ
อะไร
แป้งบ่มีก็อยากบายแก้ม
ไปอยู่ฟ้าเสือตัวนี้ไหม
หยด
นะ
เอาเป็นเงิน
ก็หลงจักของพูดอะไรว่าเป็นน้ำกินเกิน
สตอรี่นี่ดิ
มอส มอสน่ะ
เกามาบ่มื้อนี้เกา เกามาบ่
มอสน่ะ
เอาไปแบบเร็วๆครับตอนนี้เหลือเวลา 20 นาทีเท่านั้นนะครับ 20 นาที
ว้าถามบ่มีลมอีหลีได้มื้อนี้บ่มีลมเลย
ลมพันพัดจอ ข้าคอลาโทรี
พี่หมอนขอดมด้วยนิดนึงหน่อยได้ไหม พี่หายใจไม่ออกอ่ะ
ค่ะค่ะ อีหยัง
เย่เย่ล่ะในหยังอ่ะ
ให้จบไลน์นี่ก่อน
ร้องพรุ่งนี้นะคะ ร้องพรุ่งนี้นะคะ
จบไลน์สกอนหญิง เพลงหยังแต่สงกรานต์ยังบ่ได้เล่นอยู่
เพลงหยัง
มันอยากร้องเพลง
เพลงหยัง
ถ้าบ่บอกนะ
คุณลำไย
<laughs>
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
อย่านะ
เออเลิศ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 
เอ้ยแน่แน่
คุณแม่ขายได้ไง
เลิศเลิศ
ผู้ใดสิเป็นแม่ยายสอนบัดนี้
ส่ง ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
ยายไล่น่ะเด้
ไอ้แม่ยายไล่เป็นเนาะ <laughs> ไอ้แม่ยายไล่เป็นแม่ยายสอนเนาะ
เออยายไล่แล้วบ่มีเวียกอยู่
ไรหน้า
เออ
ไรหน้า
อีดาวมหาลัยนั่นแหมที่มาได้ที่มาลองครูกับสาวมานั่นแหม ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วเราต้องเข้าไปอยู่ใน ตายแล้วค่ะ เล่นน้ำแล้วพญานนท์เลยนะ พญานนท์เล่นน้ำแล้ว พญานนท์เล่นน้ำแล้วค่ะ
เอาพี่หมอนเปิดฝาดิ
ส่วนการเล่นสงกรานต์วัน
เปิดฝาเปิดฝา
ฉันอย่างนี้ก่อน ไม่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 อย่าต้องหลีก่อน ไม่อย่าหลีก่อนพี่น้องสำหรับฉันอยากใครสักอย่างนะสำหรับคลิปนี้เป็นสิ่งก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ